สวัสดีครับ เพจ Mr. Vray Gadget and Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Insta360 Power Selfie Stick ครับ ไม้เซลฟี่มีแบตในตัวสามารถต่อพลังงานครับเข้าไปยังตัวกล้องได้รวมไปถึงสามารถกดสั่งถ่ายภาพสั่งถ่ายวิดีโอครับกดเป็นโหมดต่างๆ บนตัวไม้เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ตัวไม้มาในขนาดที่กระทัดรัดนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยสามารถที่จะยืดสุดนะได้อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรเลยนะครับ เหมาะสำหรับการต่อกล้องที่เป็นแบบ 360 นะ ผมถือว่าอยู่ในระยะที่กำลังดีเลย รวมไปถึงกล้อง Insta360 One RS 4K Boost Lens Leica Edition ที่เป็นมุมมองแบบปกตินะ ก็สามารถต่อบนไม้ตัวนี้เนี่ยได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว ตัวไม้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัว ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้ในการชาร์จครับตัวของกล้องต่างๆเนี่ยเป็นแบบเรียลไทม์ด้วย รวมไปถึงสามารถที่จะใช้เป็นแหล่งพลังงานฉุกเฉินครับให้กับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะ เช่นพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถต่อได้เช่นเดียวกัน โอเค แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ใส่สำหรับกล้อง Insta360 One RS หรือกล้อง Action Camera ที่เป็นมุมมองแบบปกตินั่นเอง สกรูยึดนะครับมาให้ 1 อันนะ แล้วก็มีสาย C to C นะครับ เพื่อทำการเสียบชาร์จแบบเรียลไทม์มาให้นะครับ 1 เส้นด้วยกัน อุปกรณ์ถือว่าครบครันนะ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการเชื่อมต่อครับ ตัวของกล้องเข้าไปยังตัวไม้กันดีกว่า ผมต่อเข้าไปยังกล้อง 360 ก่อนนะครับ ซึ่งกล้อง 360 เนี่ยต่อได้ทั้งหมดเลยนะก็จะเป็น 1X รุ่นแรก 1X รุ่นที่ 2 รวมไปถึงกล้อง X3 รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม test ในการต่อเข้ากับกล้อง X3 ตัวรุ่นใหม่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราทำการเสียบสายครับ C to C นะเข้าไปยังตัวกล้องได้นะครับ ซึ่งพอร์ตในการเสียบ power เนี่ยมันจะมีมาให้ทั้ง 2 ด้านเลย อันนี้เราไม่ต้องกังวลนะว่าต้องหันกล้องไปในด้านในด้านหนึ่งนะครับ ผมเปิดพอร์ตแบตเตอรี่บนตัวกล้องนะครับ เราเอาสายเสียบเข้าไปครับ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งนะเสียบไปที่ตัวไม้นะ เมื่อเสียบไปแล้วจะสังเกตเห็นมีไฟสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาทำการชาร์จพลังงานนะให้กับตัวกล้องอยู่นั่นเองนะครับสำหรับกล้องนะครับที่จะมาต่อเข้ากับไม้ตัวนี้แล้วก็อยากที่จะควบคุมการทำงานได้อย่างง่ายดายนะ แนะนำเลยคือคุณต้องมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ตัวกล้องให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน เท่าที่ผมได้ลองทดสอบดูนะ การทำงานแบบ full function เลยเนี่ยจะ support กล้อง Insta360 X3 แบบเต็มพิกัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งถ่ายภาพสั่งถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงการกดเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวของกล้องInsta360 One RS แล้วก็ One X2 รุ่นเก่านะทำได้เพียงแค่การกดเปิดปิดเครื่อง แล้วก็เรื่องของการกดถ่ายภาพและวิดีโอเพียงเท่านั้น ไม่สามารถกดเปลี่ยนโหมดบนตัวไม้ได้นั่นเองนะครับ บนตัวไม้จะเห็นนะครับตัวปุ่มควบคุมต่างๆนะ มันจะมีปุ่มด้านล่างปุ่มสีแดงตัวเนี้ยเป็นปุ่มชัตเตอร์นั่นเองครับในการกดสั่งถ่ายภาพสั่งถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ปุ่มด้านบนเป็นปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่ณปัจจุบันบนตัวไม้นั่นเองนะครับสายไฟติ่งข้างๆตรงนี้นะผมทดสอบแล้วครับในการถ่ายมุมแบบ360องศานะไม่ติดเข้ามาในเฟรมแต่อย่างใดอันนี้อุ่นใจได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองติดเข้ากับกล้อง Insta360 One RS ดูนะครับที่เป็นแบบ เลนส์แบบปกตินะตัวกล้องพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีขาจับใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยในกล่องเขามีไอตัวขาจับเล็กๆตัวนี้แถมมาให้ครับแล้วก็ขันเข้าไป หมุน แค่นี้จบแล้วก็เสียบแบตเข้าไปด้านข้างนะครับนี่มีไฟขึ้นมาเห็นไหม แจ่มดีครับ อะไรประมาณนี้ถ่ายเซลฟี่อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวไปดู footage เพิ่มเติมกันดีกว่าผมเอาไปทดสอบภาคสนามมาไปดูกันว่าความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรครับ Power Selfie Stick นั่นเองนะครับ ตอนนี้ มีแขกนะครับด้านหลังนะไม่รู้จะวิ่งมากัดผมหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คือไม้เขาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการต่อนะครับเป็นตัว power เนี่ยเข้าไปยังตัวกล้องได้นะครับแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ของตัวไม้นะครับอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะแล้วก็สามารถที่จะชาร์จตัวกล้องเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก2รอบได้นะครับ อีกทั้งจะเป็นแบตฉุกเฉินนะให้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆแล้วก็ตัวของไม้เนี่ย ยืดได้สุดเนี่ยประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะครับก็เหมาะสำหรับการถ่ายนะแบบนี้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ต่อเข้ากับกล้อง Insta360 One RS นะเลนส์ Leica 1 นิ้ว Edition ครับเป็นมุมภาพแบบปกตินะเป็นกล้อง Action Cam ทั่วๆไปเลย การต่อกับไม้ Power Stick ก็ ภาพออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับถือดีๆนะหามุมดีๆก็จะไม่เห็นไม้นะครับ ภาพคมชัดมากๆเลยนะฮะสำหรับเลนส์ Leica นะ1นิ้ว Edition นะครับ อ่ะประมาณนี้เอาไปถ่าย Vlog ท่องเที่ยวนะครับถ่ายตอนไปเที่ยวอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับตัวของไม้เนี่ยเขามีแบตในตัวแล้วก็จ่ายพลังงานให้กับตัวกล้องเนี่ยแบบเรียลไทม์ได้เลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่สตูดิโอกันต่อดีกว่าครับไป โอเค เรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยหายห่วงเลยนะเรื่องของพลังงานนะครับ เราพกไปถ่ายท่องเที่ยวนะครับ หรือไปถึงถ่ายอะไรก็ตามที่มันต้องใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยสายพวก Time Lapse เนี่ยน่าจะชอบนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแบตเตอรี่นะเข้าไปเลี้ยงกล้องตลอดเวลานะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะรวมไปถึงท่านที่ ไม่อยากที่จะพกแบตสำรองนะครับรวมไปถึงท่านที่ขี้เกียจชาร์จแหละผมแนะนำเลยตัวไม้ตัวนี้เนี่ยช่วยชีวิตท่านได้นะครับรวมไปถึงนะในจังหวะฉุกเฉินครับเราใช้ชาร์จมือถือได้ด้วยครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโอเค แล้วก็สำหรับไม้ Insta360 Power Selfie Stick ตัวนี้นะครับ มีวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมให้ใต้โพสต์นี้แล้วกันครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ